ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปนะครับวันนี้เราจะมาต้ม กระดูกหมูนะครับข่าตะไคร้ลงไปเลยตามด้วยกระดูกหมูลงไปเลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวมันก็เดือดนะ บางคนบอกโอ้ยจะไปใส่อะไรตอนนี้เดี๋ยวท้องท้องท้องเสียผมว่าไม่เกี่ยวครับเดี๋ยวมันก็เดือดนะครับ ใส่ไปเลยนะครับรสดีช่วงนี้ ผมจะใส่รสดีกับเกลือนะครับเกลือป่นลงไปนะครับนี่ตามใจชอบ รอเดือดครึ่งชั่วโมงเลยครับกระดูกหมูเราจะได้เปื่อยนะครับสูตรบ้านขาวชมพูของผมนะครับเพื่อนๆนะเดือดได้ที่แล้วเพื่อนนะเราก็ใส่พริกสดพริกขั่วโอ้โหลงไปเลยเพิ่มความเผ็ดต้นหอมผักชีซอยลงไปโอ้โห ถ้าใครไม่เผ็ดก็ต้องไปหาหมอแล้วครับนะ ต้มยำหรือต้มแซ่บกระดูกหมูได้นะครับ สูตรบ้านขาวชมพูของผมนะเพื่อนนะ โอ้ใส่พริกขั่วลงไปหอมเลยนะนี่ อากาศหนาวๆงี้ สุดยอดเมนูนี้ลองทำกินดูนะเพื่อนนะไล่น้ำมูกน้ำลายไปเลยนี่ตามด้วยน้ำปลาลงไปสูตรผมไม่มีอะไรมากมาย อู้หอมพริกขั่วเลยใส่ลงไปนี่ ตามด้วยมะนาวหนึ่งซี่ลงไป ชิมเลยนะครับเดือดๆเลย อือหือทีเดียวเลยสุดยอด ต้มแซ่บกระดูกหมูหรือต้มยำกระดูกหมูก็ว่ากันไปนะครับสูตรบ้านขาวชมพูของผมเพื่อนๆนะ อืมเผ็ดๆเลย อากาศหนาวๆช่วงนี้ไม่รู้บ้านเพื่อนหนาวยังบ้านขาวชมพูของผมหนาวแล้วนะฮะตอนนี้เดือดปัดๆๆเลย นี่กระดูกหมูชิ้นยังใหญ่เลยลงไปนะครับเพื่อนๆนะมากินข้าวด้วยกันนะเพื่อนนะกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะเพื่อนๆนะอู้หอม หอมพริกขั่วพริกสด ใส่ลงไป อือหือทีเดียวเลยสุดยอดแจ๋ว